สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ารบรักทุกท่านนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้นะครับก็วันแรกสําหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมและวันนี้นะครับเราจะมาดูขบวนรถพิเศษนําเที่ยวนะครับเขื่อนป่าศักด์ชนลสิทธิ์ส เทีวเลยนะครับผมทั้งขบวน921นะครับกรุงเทพไปทางสถานีโคกสลุงนะครับและก็ขบวนรถที่923จากกรุงเทพนะครับไปทางสถานีแก่งเสือเต้นใช้รถลอยยอบอสทราบทำขบวนมาด้วยนะครับผมและก็จะดูขบวนรถอื่นๆนะครับในสถานีรถไฟอยุธยาทั้งหมดเลยนะครับผมในสำหรับรอบ นี้นะครับผมวันนี้นะครับแดดก็จ้าเหลือเกินเลยนะครับช่วงเช้านะครับผมวันนี้นะครับอากาศก็เย็นสบายนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวว่าวันนี้เราจะมาดูขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนปลาสักชนละสิทธิ์ครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวของเนี่หลวงโเขื่อนป่าสักชนละสิทธิ์รถขบวนนี้จะมาถึงสถานีที่ที่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาฬิกา ครับท่านผู้ชมครับเวลาที่ได้ยินประกาศนี้นะครับก็ครับครับนี่แหละครับคือขบวนรถพิเศษน้ำเที่ยวเขื่อนป่าสักชนลสิทธิ์เที่ยวแรกนะครับผมขบวนที่9-2-1นะครับผมเข้าสถานีอยุธยา7จ็โมง3านาทีนะครับออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงก็6 นาฬิกาตรงนะครับผมสำหรับขบวนรถรอยยอดบอสซัมที่9.23นะครับกรุงเทพแก่งเสือเต้นนะครับก็จะเข้าสถานียุทธยาในเวลา9ก้โมงสินาทีนะครับออกสถานีกรุงเทพบัวลำโพงก็7จ0ดโมงสีนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามารอดูขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเคลื่อนปลาสัก ชนลสิทธิ์นะครับขบวนที่9ก้สองหนึ่งะครับจากกรุงเทพไปทางโพกสลุงกันได้เลยนะครับไปครับท่านผู้ชมครับขนาดนี้นะครับขบวนรถของเราได้กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟอยุธยาแล้วนะครับขณะนี้เวลาเจ็นดนาิกากับอีก44นาทีขบวนรถขนาดนี้ได้เคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับช้าช เห็นแสงไฟโผล่มาแล้วนะครับมันต้อง QSY แน่ๆเลยเข้ามาแล้วนะครับ มี17ตู้นะครับผมทั้งบชอชสและก็รถตู้แอร์เลยมาแล้วครับวันนี้ใช้หัวรถมหายเลข5 2 1 4ครับทําขบวนสวัสดีครับพี่ก,กระดูกพรสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามารอถ่ายกันได้เลยนะครับครับขณะนี้นะครับขบวนรถทีเสนํ้ำเที่ยวเขื่อนป่าจักชนละสิทธิ์ขบวนที่9 2 1นะครับจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีโคกงสลุงขณะนี้ออกจากสถานีรถไฟอายุธยาแล้วนะครับ โบมือทางไทยก่อนนะครับโชคดีครับผมโชคดีครับโชคดีสวัสดีจ้ญญาครับรถบอชสสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรถสะเบียงทำขบวนด้วยนะครับผมแล้วก็บชสสอทง,งนะครับ โจิสตโคบิโเอสอาทีเพสเพสองคันนะครับผมแล้วก็โตเจอาเวสนะครับสิบเจนโตนะครับผมสิบเจนตโตโตสุดท้ายครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสําหรับขบวนรถพิเศษนําเที่ยวเกิดบาสักชนลสิทธิ์ขบวนที่เก้าสองหนึ่งนะครับจากกรุงเทพไปทางสถานีโคกสลุงนะครับก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับยาวมากเลยนะครับรอบนี้สิบเจ็ดคันได้อยู่นะครับผมวัดนะครับก็ยาวมากยาวจริงๆเลยนะครับผมและก็สําหรับค่าโดยสารนะครับสําหรับขบวนรถพิเศษนําเที่ยวเที่ยวนี้นะครับถ้าจะเป็นบชสนะครับก็ราคา อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับเที่ยวไปนะครับถ้าส่วนเที่ยวกลับนะครับก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับโต้รถโอท็อปเทนและก็รถเจอาเวน,นะครับอยู่ที่เที่ยวไปนะครับอยู่ที่ห2ร้อยยี่สิบบาทนะครับผมและก็สำหรับโต้รถบอชอสโถงนะครับ อัตราค่าโดยสารอยู่ที่150บาทนะครับสำหรับแค่สระบุรีถึงโคกสลุงนะครับผมครับก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับขบวนรถพิเศษนํำเที่ยวแบบนี้นะครับผมแจ้งราคาผิดถูกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมดูตามเทจทีมทีอาการรถไฟแห่งประเทศไทยใน Facebook เลยนะครับผมจะเขาจะแจ้งบอกอย่างนี้เลยนะครับผม ครับขณะนี้นะครับขบวบรขนรถเร็วที่135นะครับกรุงเทพอภิวัตรไปทางสถานีอุบลราชธานีกำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟอยุทยาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันได้เลยนะครับผมขณะนี้นะครับขบวนรถเร็วที่135นะครับกรุงเทพอภิวัตรไปทางสถานีอุบลราชธานีขณะนี้กําลังเข้าสู่สถานีรถไฟอยุทยาแล้วนะครับ ลักษณะเดิมนะครับหัวอุนต้าแมนเหมือนเดิมแน่นอนเลยเอ็นหมายเลข5่ตองสองครับเลขสวยมาก ครับขณะนี้นะครับรถรอเวลาออกจากสถานีอยุธยาเวลา8นาฬิกา28นาทีตามเวลานะครับผมขนี้รถ208นครสวรรค์กรุงเทพมาแล้วนะครับวันนี้ใช้หัวจีทำขบวนนะครับ สุดท้ายครับไปแล้วครับสะบวนรถเร็วนี้13่135กรุงเทพอภิวัตไปทางสถานีอุบลราชธานีขนานี้ออกจากสถานีรถไฟอายุธยาแล้วนะครับโอเคครับ ขาดนี้นะครับมีขบวนร,รถเข้าสู่สถานีรถไฟอยุธยานะครับเป็นขบวนร,รถเร็วขบวนที่111นะครับผมจากกรุงเทพอภิวัติไปทางสถานีเด่นชัยวีทนะครับใช้หัวรถจากดีเซลไฟฟ้าเอาสตอมครับ ใช้ใหมายเลขเอาสตอม4303นะครับเดี๋ยวมารไอไทยเล้ยเพียงเล็กน้อยนะครับก็จะออกจากสถานียุทธยาตามเวลานะครับ ที่1หนึ่งหนึ่นะครับกรุงเทอพอภิวัตรไปครับสถานีเดนชัยออกทางสถานีรถไฟอายุธยาแล้วนะครับ นี้นะครับเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีกำล,งลังรอขบวนรถพิเศษนํำเที่ยวเกิดปลาทักชนละสิิ์อีกหนึ่งขบวนนะครับก็คือขบวนรถที่เก้าสองสามนะครับจากสถานีกรุงเทพน,นะครับไปทางสถานีแก่งเสือเต้นด้านหลังผมนี้นะครับโอ้โหเมฆมืดกำลังก่อตัวกันเยอะเลยนะครับผมโอ้โหอย่าเพิ่งตกลงมานะครับถ้าตกลงมานี้กลับ <laughs> บ้านไม่ทันนะครับผม เดี๋ยวเรามารอขอบวนเก้าสองสามอีกสักขบวนหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะกลับบ้านสามขบ,บวนรถธรรมดาชานเมืองที่สามศูนสี่กำลังเข้าสู่สถาน,นีรถไฟอยุธยานะครับไปแล้วครับครณข้ามา อูขบวนรถที่สุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่923นะครับจากกรุงเทพไปทางสถานีแก่งเสือเต้นวันนี้ใช้รถรอยยอบอสซัมทำขบวนมานะครับผมอามสะพานมาแล้วนะครับ ขันโบสดะดวยครับ5 2 5. Oh าสออ้โอ้โหแล้วครับขันโบนครับ5 2าส ใายกันได้เลยนะคะรามขบวนรถพิเศษน,น้ำเที่ยวที่923รถลอยยอดซัำจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีแก่งเสือเด่นขณะน,นี้ออกจากสถานีรถไฟอ,อยุธยาแล้วนะครับใช่รถรอยอรบอรครับขบวนมานะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับขบวนรถพิเศษนําเที่ยวเขื่อนปลาสักชุลสิทธิ์นะครับวันนี้ได้ดูเต็มอิ่มกันไปเลยนะครับสองขบวนสองเที่ยวนะครับก็จบเรียบร้อยเสร็จเส้นไปแล้วนะครับผมสําหรับขบวนรถพิเศษนําเที่ยวเที่ยวนี้นะครับผมและก็จะมีเดินนะครับเรื่อยไปนะครับช่วงระหว่างเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับถึงเดือน มกราคมปีหน้าเลยนะครับผมสำหรับกขบ,บวนรถพิเศษน้ำเที่ยวเขื่อนป่าสักชนละสิทธ์ทั้งสองเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยว921าส่ 1. แล้ก็รอยอร่อบอสัมอีกด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบการวีลอดเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่ตอไปของผมนะครับจะได้ผลิต คลิปออกมาให้มีสร้างสารรค์ตามเนื้อหานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดน,นะครับผมและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย